สวัสดีครับ วันนี้ มาเจอกับร้านปรีชาปั๊มน้ำอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมจะพามาดู และมาชี้แนะ เรามาตรวจเช็คกัน ในเบื้องต้นกันนะครับ ก็คือปั๊มตัวนี้เป็นปั๊มฮิตาชิ รุ่นถังกลมนะครับ ผมเป็นปั๊มออโต้เขาเรียกว่าเป็นปั๊มออโต้ เปิดน้ำใช้เขาก็จะปั่นให้เราใช้น้ำนะครับ ปิดน้ำเขาก็จะตัดนะครับ เป็นปั๊มฮิตาชิ นี่รุ่น ให้ดูสติกเกอร์ตรงนี้นะครับผม UTP 200 GX2 นะครับ ให้ดูตรงนี้นะครับ เวลาช่างเขาถามว่าข้อมูลอยู่ตรงไหน สติกเกอร์อยู่ตรงไหน แผ่นเพจอยู่ตรงไหน ตรงนี้นะครับ ดูตรงนี้เป็นหลักนะครับ ปั๊มน้ำรุ่นเขาก็จะเขียนบอกอยู่ กำลังวัตต์อะไรเงี้ย การเติมน้ำอะไรจะอยู่ตรงนี้ครับผมข้อมูลนะครับ อันนี้คือเบื้องต้นเล็กๆน้อยๆส่วนวันนี้ ปั๊มดูดน้ำไม่ขึ้นครับผม ลอง test ดูแล้ว ลองเอาไฟเบรกเกอร์ขึ้นดูครับ ปั๊มทำงาน ดูดน้ำไม่ขึ้น เห็นไหมครับ เกก็ไม่ขึ้น เห็นไหมครับ เกก็ไม่ขึ้น มีแต่เสียงปั่นอย่างเดียว เนี่ยลักษณะตัวนี้ ของเราเนี่ยอยู่ที่บ้านเราก็ใช้อยู่ทุกวัน แต่บังเอิญว่าวันนี้ ดูดน้ำไม่ขึ้น ในเบื้องต้นเราจะทำยังไงเอาดูตรงนี้ก่อนเอาลองดูลองไล่อากาศดูก่อนในเบื้องต้นนะครับ ที่ใช้ เบื้องต้น ลองไล่อากาศปึ๊บ นะครับ ฟูออกมา ตอนนี้ไล่อากาศติดปึ๊บ อันนี้คือเบื้องต้นนะครับ ลองเอาน้ำเอาน้ำเทลงไป2แก้ว น้ำเทลงไปนะครับ เอาน้ำเทลงไป2แก้ว คำนวณเรา เทลงไปเลย อันนี้เบื้องต้นนะครับผมปรีชาปั๊มน้ำจะชี้แนะในเบื้องต้นก่อน ส่วนในเรื่องอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากัน แต่ตอนนี้เอาน้ำขึ้นให้ได้ใช้ก่อน โอเค พอครับ2แก้ว3แก้วก็พอ ปิดฝาจุกให้แน่นตามเดิม นะครับ อันนี้แล้วกรณีที่ ปั๊มดูดน้ำไม่ขึ้น มีแต่เสียงมอเตอร์ปั่นทำงานอย่างเดียวนะครับ ทำแบบนี้ทำอย่างที่ปรีชาปั๊มน้ำกับช่างของปรีชาปั๊มน้ำพาทำ เอาไฟขึ้น ดูสิ มาไหม ก็ยังไม่ขึ้น ปิด ครับ ปาลิ้นวาล์วทีนี้ อันดับต่อไปปาลิ้นวาล์วเลยครับเปิดเลย เป็นขั้นตอนนะครับผมแต่ถ้าหากเราทำแล้วดูดขึ้นแล้วก็ไปเลยนะครับแต่ถ้าหากทำแล้วดูดไม่ขึ้น ให้ทำแบบนี้ต่อ ครับ เอาสปริงออกก่อน เอาสปริงเห็นไหมครับใครมีสปริงวางอยู่แบบไหนเมื่อกี้ เขาวางลักษณะนี้นะครับดังนั้นเอาสปริงออกก่อนปึ๊บ ก็ปิดฝาเข้าไปตามเดิม นั่นแหละ ไปเลย ปึ๊บ เนี่ย อันนี้ขั้นตอนที่2นะครับถ้าหากเราล่อน้ำแล้วน้ำไม่ขึ้นนะครับ ขั้นตอนที่2ส่วนสปริงยังอยู่ตรงนี้อยู่นะครับสปริง วางไว้ด้านบนอยู่ เราเอา น้ำให้ขึ้นให้ได้ก่อนนะครับส่วนเรื่องสปริงเราค่อยว่ากันอะไรมาเดี๋ยวเราก็ค่อยจัดลงตามเดิม โอเค อ้าวทีนี้ ไปเลยไฟขึ้นเลย นับ1 2 3พอ ตอบ จุดแล้วก็ขึ้นอีก1 2 3ตอนนี้น้ำขึ้นแล้วเห็นไหมครับ น้ำขึ้นแล้วเห็นไหม อันนี้คือเบื้องต้นนะครับในกรณีที่ปั๊มเราเนี่ย อย่างสมมติว่าเนี้ยน้ำไม่ขึ้นน้ำไม่ขึ้นเลย มีแต่อากาศปื๊ดแต่พอมาเปิดฝาจุกตรงนี้ล่อน้ำก็ไปแล้ว น้ำก็ยังไม่ไปอีกน้ำก็ยังไม่ขึ้นอีก ดังนั้นก็ต้องมาตรงนี้ เซตที่2ก็ต้องเอาสปริงออกก่อนพอสปริงออกเสร็จนะ เขาไม่มีกำลังนะครับผมเพราะว่าเขายังบกพร่องในเรื่องอะไหล่อยู่ดังนั้นคือตัวนี้ที่มีปัญหาในเรื่องอะไหล่ตอนนี้นะครับเราต้องจัดการเปลี่ยนตัวนี้แต่บังเอิญว่าของคุณลูกค้าทุกท่านเนี่ยในค่ำคืนนี้เราหาอะไหล่ไม่ทันโทรหาช่างก็ไม่มา2 ทุ่ม 3 ทุ่มแล้วก็ไม่มีใครมาดังนั้นดูปรีชาปั๊มน้ำ แล้วก็แก้ไขเบื้องต้นแก้ไขเสร็จใช้น้ำได้ก่อน แล้วก็ วันรุ่งขึ้นค่อยซื้ออะไหล่ตัวนี้มาเปลี่ยนนะครับเอาลองปิด test ดู ลองปิด test ดู นะครับ 2 บาร์กว่า ครับ ถือว่าใช้ได้นะครับแรงอัดดี ครับ อ่ะ ตอนนี้ เซตนี้ก็คือการไล่ดีเซลอากาศ ขั้นแรกขั้นตอนที่1ทำแล้วน้ำไม่ขึ้นขั้นตอนที่2มาตามนี้นะครับ แล้วก็ พอวันรุ่งขึ้นเราก็สั่งอะไรหรือโทรให้ช่างมาจัดการให้ดังนั้น ตัว Air Charger ตัวนี้มีปัญหาเราต้องทำการเปลี่ยนตัวนี้ ถามว่าซ่อมได้ไหม ซ่อมก็ได้ครับผมแต่การซ่อมเนี่ยอายุการใช้งานเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะครับสู้ดีเราเปลี่ยนตัวใหม่ซะดีกว่านะครับดังนั้นโอเคเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนอะไหล่กันนะครับ นี่ครับ มันก็จะมีอากาศออกฟุบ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 นะครับนี่อะไหล่มาแล้วนะครับ นี่ครับผม อะไหล่มาแล้ว เดี๋ยวทำการเปลี่ยนอะไหล่ ตามนี้เลยครับน็อต2ตัวนะครับ น็อต2ตัวเนี้ย เห็นไหมครับ แล้วอะไรเนี่ยเขาจะแยกชิ้นมาให้เราเดี๋ยวเรามาประกอบเอานี่เห็นไหม ชิ้นอยู่ตรงนี้ แกะออกเลยครับ เอาเลย เห็นไหมครับนี่ ใส่ตามมาร์คจะเห็นไหมครับ เห็นไหม นั่นแหละเห็นไหมครับเหลี่ยมตรงนี้ก็ต้องเหลี่ยมตรงนี้ ให้ตรงกันนะครับอ้าวเข้าไปเลย ปึ๊บ กดเสร็จแล้วก็หันยางให้ตรง เข้าไปเลยทีนี้ฟึบ อันนี้คือเราได้อะไหล่มาแล้วนะครับเปลี่ยนอะไหล่
เปิดไม่ได้กาใส่น้ำก๊อกน้ำ สีฟ้าเนี่ยก๊อก เปิด รู้ป่ะ น้ำแบบพูดได้เลย
ไปก็ ตรงตาไก่ตรงนี้นะครับเราก็เก็บโดยเทปพันเกลียวสักหน่อยหนึ่ง นะครับ สัก2 รอบ 3 รอบพันไปเถอะนะครับ แต่อย่าไปหนาเกินอย่าไปเยอะเกินนะครับเดี๋ยวตัวขอบเกลียว ฝาครอบเกลียวอ่ะ มันจะแตกตัวนี้มันจะแตกถ้าเกิดเราพันเยอะนะครับ เสียบลงไป ปึ๊บ ในเรื่องสปริงทีนี้ ต่อไปสปริงนะครับต้องใช้ตัวอ่อนหรือไม่งั้นเราก็ ครับตอนนี้เราก็ใส่ ตัว Air Charger เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเราก็ต้องใส่สปริงคืนตามเดิมนะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ใส่มันจะมีการกระแทกของท่อเวลาปั๊มน้ำตัดนะครับใส่เข้าไปเลยนะครับ จะมีการกระแทกตึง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  จนตกใจเลยแหละ บางท่านนี้ตกใจเลยเฮ้ยเสียงอะไรกระแทกท่อทำไมท่อกระพือทำไมท่อ มีปัญหา ก็เนื่องจากสปริงไม่มีนะครับถ้าหากเราใส่สปริงเข้าไปแล้วเนี่ยการทำงานของเขาในระบบของปั๊มตัดเนี่ยจะเงียบ จึ๊บจึ๊บจึ๊บแบบธรรมดาธรรมดาทั่วๆไปนะครับ อันนี้เราก็ใส่สปริงเข้าไปเป็นที่เรียบร้อย แต่ถ้าหากของใครที่ปั๊มน้ำเสียงดังเสียงท่อกระพือหรือเสียงตัดมีการกระแทกของท่อให้ดูสปริงเป็นหลักนะครับผม ตอนนี้เราก็ ใส่สปริงเป็นที่เรียบร้อยตอนนี้เราเปลี่ยนอะไรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เหลือขั้นตอนสุดท้ายคือการ test น้ำ ถ้าหากตัว Air Charger หรือตัวอะไรดีๆเนี่ยจะไม่มีการล่อน้ำนะครับผม เปิดไปเลยครับถ้าเกิดเราซ่อมเสร็จอะไรเสร็จก็ต้องเปิดระบบน้ำเปิดแบบนี้ปุ๊บเปิดเลยครับ เปิดปุ๊บเปิดระบบพอเปิดระบบเสร็จปุ๊บ โชกน้ำ เขาเรียกว่า1 2 3 4 5แล้วก็หยุดแล้วก็1 2 3 4 5 3 ครั้งอ่ะครั้งที่3เรายาวเลยเนี่ย เขาก็จะดูดของเขาเองนะครับผมไม่ต้องไปล่อน้ำไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นเพราะว่าเราเปลี่ยนตัว Air Charger ใหม่แล้วตัวนี้ดีแล้วนะครับส่วนไอ้ตัวเก่านี้ก็คือขาดนะครับสภาพยังใหม่ๆสภาพยังสวยๆนะแต่ขาดครับผมว่าเสียได้ มีปัญหาไหมมีครับเสียได้โอกาสเสียมีเยอะเพราะว่าระบบน้ำ พวกอากาศพวกอะไรจะมาตามท่อจะมากระแทกยางและส่วนแล้วก็สึกหรอตามอายุการใช้งานนะครับตอนนี้ก็ เปลี่ยนอะไรแล้วก็ใส่สปริงอะไรเสร็จเรียบร้อยคืนตามเดิมนะครับอันนี้คือเซตสุดท้ายที่เรามีอะไหล่แล้วแต่ถ้าหากเราไม่มีอะไหล่เราก็ต้องแก้ไขในการ reset อากาศอย่างที่ปรีชาพาทำก่อนนะครับเอาลอง test น้ำดู ดูก่อนว่าจะได้กี่บาร์ หนึ่ง สอง สองบาร์ 2 บาร์ครึ่งน้อยๆถือว่าโอเคระดับนี้ได้เลยนะครับแรงอัดดีมาก แต่ถ้าเกิด250 วัตต์เขาก็อยู่ประมาณ3 บาร์นะครับ ครับถ้าเกิด250 วัตต์ก็อยู่ประมาณ3 บาร์ อ่ะตอนนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมลองเอาไปศึกษาและเรียนรู้เพิ่มเติมกับปั๊มน้ำของตัวเองดูนะครับ เปิดน้ำ นะครับ น้ำก็จะไหลขึ้นมาอย่างนี้ ครับผมขอบคุณครับผมลองเอาปฏิบัติดูนะครับ ครับดูแล้วก็พอเข้าใจเนาะลักษณะก็คืออย่างเงี้ยครับผมอย่างสมมติว่าวันนี้ วันดีคืนดีเราใช้น้ำอยู่ดีๆ แล้ววันนี้น้ำไม่ขึ้นน้ำไม่ไปเลยชั้น2ไม่มีน้ำ ได้ยินแต่เสียงปั๊มน้ำเนี่ยปั่นทำงานปื้ออย่างเดียวน้ำไม่ขึ้นดังนั้นโทรหาช่างช่างก็ไม่ว่างเลย3 ทุ่ม 4 ทุ่มแล้วตาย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 ทำยังไง ไม่ต้องตกใจดูคลิปของปรีชาปั๊มน้ำแล้วไปทำตามที่ปรีชาปั๊มน้ำชี้แนะพร้อมช่างของปรีชาปั๊มน้ำนี่แหละ1ให้หมุนฝาจุกรีเซ็ตอากาศออกแล้วก็เติมน้ำลงไปประมาณแก้วหรือ2แก้วนะครับแต่ถ้าหากเราเติมลงไปทำแล้ว น้ำยังไม่ไปอีกน้ำยังไม่ขึ้นอีกก็ให้ดูตรงฝาจุกตรง ทางน้ำเข้าตรงลิ้นวาล์วนะครับของตรงปั๊มนั่นแหละเราก็เปิดฝาจุกออกมา1อาจจะเอาสปริงออกก่อนนะครับ2เราก็ตรวจเช็คดูตรงจุดนั้นให้ดีๆนะครับ แล้วก็ปิดฝาจุกให้แน่นตามเดิม เสียบปลั๊กปั๊มน้ำ นับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10หรือจะเป็น5ก็แล้วแต่หรือจะเป็น10ก็แล้วแต่ แล้วก็ถอด แล้วก็เสียบอีกแล้วก็นับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 2ครั้งแล้วครั้งที่3เสียบ1 2 3 5ก็ยาวไปเลยครับผมแล้วเราก็ไปเปิดน้ำใช้ดูว่าน้ำไปไหมน้ำพุ่งไหมน้ำ เดินไหมน้ำงี้เราก็ต้องไปตรวจเช็คของเราถ้าเกิดน้ำไปตามปกติแล้วเราก็ใช้น้ำในตอนนั้น แต่ในเรื่องอะไรแล้วเราก็ต้องไปซื้อมาแล้วก็เปลี่ยนอย่างที่ปรีชาปั๊มน้ำพร้อมช่างของปรีชาปั๊มน้ำ ทำให้ดูแล้วก็ วิธีการแบบนี้เช็คแบบนี้เปลี่ยนอะไรแบบนี้ดังนั้นทำอย่างที่ปรีชาน่ะคุณได้ใช้น้ำแน่นอนอีกอย่างหนึ่ง พ่อบ้านแม่บ้านก็จะประหยัดในเรื่องการเงินการทองในบ้านเรานะครับผมอาจจะซื้ออะไรมาราคานั้นมาเปลี่ยน เสร็จเรียบร้อยโอ้สบายใจถ้าเกิดช่างเขามาเปลี่ยนก็อย่างว่าเขาก็ต้องมีค่าอะไรมีค่าแรงมีค่าอะไรอีกแล้วเขาก็ต้องมีการเพิ่มขึ้นมาอีกของอัตราส่วนในการค่าใช้จ่ายแต่ถ้าเกิดเป็นตัวเราเราก็จะสบายเพราะว่าค่าใช้จ่ายมันก็ลดน้อยถอยลงดีเราก็จะได้มีตังค์ในกระเป๋าเยอะๆหน่อยนะครับ ความรู้ความสามารถเหล่านี้เราแสวงหากันเองแล้วเราก็มองในดุลพินิจ ของแต่ละอาจารย์แต่ละอาจารย์แต่ละท่านแต่ละท่านที่ทำคลิปทำอะไรไว้ให้ ดูตรงช่องไหนดูอะไรก็เอาตรงจุดนั้นเป็นหลักแล้วเราก็ศึกษาลองดูว่าตรงไหนจะกระจ่างแล้วตรงไหนจะชัวร์ตรงไหนจะแล้วก็ศึกษาได้หลายที่ครับผม อาจารย์เขาก็คงจะมีความรู้เท่าๆไม่แพ้กันนะครับ ลองศึกษาดูนะครับ ส่วนปรีชาปั๊มน้ำก็ขอขอบคุณนะครับ ผมกับช่องเล็กๆครับผม 2,000 กว่าคนหรือ ไม่มั่นใจว่าพันกว่าคนหรือ 2,000 กว่าคน แค่นี้ผมก็อบอุ่น ไม่ได้ช่องใหญ่โตมโหฬารเหมือนกับพี่ๆท่านอื่นก็หรอก เป็นหมื่น20,000เป็นแสน200,000อย่างนั้นนะปรีชาไม่ได้คิดหวังไปในเรื่องแบบนั้น คิดหวังอย่างเดียวคือ เอาความรู้ณตรงจุดนี้ ให้คุณแก้ไขใช้น้ำในเบื้องต้น พ่อลุงแม่ป้าเอาอาคนแก่คนเฒ่าผู้ป่วยติดเตียง ถ้าหาก เขามีปั๊มน้ำมีปัญหาตอนนั้นนะกลุ่มนี้ผมจะเป็นห่วงมากเลย เพราะว่าเขามีน้ำใช้ แต่เกิดปรีชารับสายตรงจุดไหนนะถ้าเกิดบอกว่ามีผู้ป่วยมีเด็กมีหญิงใกล้คลอดมีอะไรนี้โอ้ปรีชานี้ไม่ได้นะ3 ทุ่ม 4 ทุ่มนี้ก็ต้องหิ้วกระเป๋าออกแล้ว ต้องไปดูแลนะตรงจุดนั้น เพราะ เรื่องน้ำปรีชานี่สำคัญมากนะครับเลยอย่างหนึ่งก็ทำในสายบุญด้วยก็ต้องไปนะครับ ผมจะใกล้ไกลจะใกล้จะไกลไงก็ต้องไป ในเรื่องคำว่าช่วยเขาในตรงจุดนั้น ผมขอขอบคุณนะครับ ทุกกำลังใจที่ให้ ความรู้สึกดีๆให้ต่อกันเสมอมานะครับผมขอขอบคุณในทุก FC ทุกกำลังใจ ก็ลองศึกษาและเพิ่มเติมดูนะครับ ลองศึกษาดูท่านจะได้ ประหยัดในเรื่องการใช้จ่ายแล้วก็ในเรื่อง เงินเงินทองทองในครอบครัวของเรานะครับ ส่วนวันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับ บ๊ายบาย